กินข้าวกันค่ะทุกคน อากาศดีดี ข้อเสียของที่นี่ก็คือไม่มีอินเทอร์เน็ต คนอะไรคะตื่นมาสวยเลย น้ำก็ไม่อาบเลย ดูแก้มหนูดิ แก้มหนูแตกเหรอแก้มแตก
ไม่ติด
ตัวอะไรก่อนหนู สวัสดีนะคะทุกคน โอ้โห ไม่เจอกันนานมากเป็นเดือนเลย ไม่ได้ลงคลิป ตั้งแต่ไปเที่ยวม่อนจองมานะคะ ทริปนี้นะคะเราก็จะไปเที่ยวแม่แตง เชียงดาวแล้วก็เมืองคองนะคะ ตอนนี้อยู่ที่แม่แตงก็มาแวะที่คาเฟ่ที่นี่ชื่อว่าเซวายคาเฟ่นะคะ ก็อยู่ระหว่างทางเลย คาเฟ่นี้ดีตรงที่แบบมันอยู่ติดน้ำใช่ไหมแล้วมันก็แบบจะนอนเล่นนั่งเล่นก็ได้แบบชิลมาก วันนี้เราจะไปพักที่ยามาซ่านะคะ เป็นโฮมสเตย์บนเขา ซึ่งเราไม่เคยไปมาก่อนเลยครั้งแรก โอเค ได้เวลาไปกันต่อ จากนี้ไปที่พักก็ประมาณไม่เกิน ยี่สิบ นาทีนะคะ ถึงแล้วที่พัก เขามีรถราง แบบช้าๆ ก็คือเราจอดรถไว้ข้างล่าง แล้วก็ใครจะเดินขึ้นก็ได้นะ ถ้าขยันเดิน แล้วเรามาดู มาดูห้องกัน อู้ Yazama Hotel นะ ไม่ใช่ hotel โฮมสเตย์ เป็นห้องแบบพัดลมนะคะ มาแล้วข้าวของเราสั่งอาหารจากที่นี่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปกินที่อื่น เพราะว่าแถวนี้ไม่ได้มีร้านอาหารไม่ได้มีอะไรเลย ที่นี่ภูเขามันสูงเกินนะคะ มันก็เลยบังพระอาทิตย์หน่อย พระอาทิตย์ตกก็เลยจะได้เห็นแค่นิดเดียว ห้องที่เราจองมานะคะ ราคาพันห้าถ้าจะนอนกับพื้น เพราะว่าเรามากับเพื่อนสองคนเพื่อนผู้ชาย ก็เพิ่มอีกสองร้อย ห้องน้ำเขาดีมากเลยนะ ดีมากตรงที่โถส้วมอะไรเงี้ยก็สะอาดแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น อันนี้เป็นราคาเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็ราคาอาหารก็จะเป็นจานละร้อยสองร้อยอะไรเงี้ย ก็ถือว่าราคาสูงอยู่ แต่ว่าเนาะมันก็อยู่ไกลอะเนาะ เดินเล่นกัน เราคิดว่าหมู่บ้านนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านชาวอาข่า ก็คือโฮมสเตย์ที่เราอยู่อ่ะ มันไม่ได้อยู่ใกล้กับโฮมสเตย์อื่นเลย มันก็เลยเงียบดี เพราะว่าที่นี่ค่อนข้างที่จะไกลนะ มาทางแม่แตงใช่ไหมก็ขับตรงอย่างเดียวเลย หมูกระทะกินข้าวกันค่ะทุกคน อุ้ย น่ากินมาก น้ำจิ้ม อืม สวัสดีตอนเช้านะคะ อันนี้คือบรรยากาศหน้าห้องนะคะ ถ้าเจ็ดโมงแล้ว ยังมองไม่เห็นอะไรเลย สิบสามองศา ตอนนี้ก็เริ่มจะแดดออกแล้วนะคะ จะสิบโมงแล้ว ทริปของเราวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ทริปแม่แตงนะคะสำหรับทริปต่อไปนะคะ เราจะเดินทางไปที่เชียงดาวค่ะ จากนี้ไปใช้เวลา สอง ชั่วโมงนะคะสำหรับใครที่จะมาพักที่นี่เหมือนเรานะคะ ก็จะบอกว่ามันจะไม่มีเน็ตนะ ถ้าเรามาถึงแม่แตงเข้ามาเรื่อยๆอ่ะเน็ตมันจะหาย ถ้าไม่มี Google Map ก็ไม่เป็นไร แค่ตรงมาอย่างเดียวเลย ไม่ต้องเลี้ยวที่ไหนเลย ระหว่างทางก็จะเจอเป็นป้ายป้ายที่พักนะคะ สีดำๆ โอเคค่ะทุกคน ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย อยากลงไปหมดนี่ก็ไม่บอก ที่นี่พระอาทิตย์มันสูงเกินไม่ไม่ ที่นี่ เต้ตัวอะไรก่อนหนู ดูแก้มหนูดิ แก้มหนูแตกเหรอ เห็นไหมเนี่ยแก้มแตก
ไม่เจ็บ
คนอะไรคะตื่นมาสวยเลย